เกียรติจากท่านรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพิ่นได้มา ร่วมในการเปิดการเปิดงานในเมื่อนี้นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในเกียรติกล่าวเปิดการจัดงานในฤดูกาลเปิดวงหมอลำคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
สวัสดี เอฟ ซี ของสาวน้อยทุกคนครับ ขอบคุณครับ ในนามมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมีภารกิจสำคัญอันหนึ่งก็คือ เขาพยายามสิส่งเสริมรากทั้งวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอลำนะครับ ซึ่งเป็นรากวัฒนธรรมของอีสานให้อยู่คู่แผ่นดินอีสาน เมื่อมือนี้ก็ต้องขอบคุณลูกโจเนาะ พอพอนิยมพอนิยม ลูกโจเนี่ยคนที่มี พลังเหลือเฟือ ที่มามือนี้เนี่ยนอกจากจะมาให้กำลังใจ วงสาวน้อยแล้วเนี่ยเขายังมองว่า บอสโจคือตัวอย่างที่สำคัญของคนอีสาน เป็นนักสู้ลูกข้าวเหนียวที่มีความเข้มแข็งต่อสู้ทุกอย่างและเป็นไอดอลของหลายๆคน บอสโจ มือหนึ่งเพิ่นจะต้อง ก้าวหน้าเจริญนำรากวัฒนธรรมนำศิลปวัฒนธรรมที่เข้มแข็งโดยเฉพาะหมอลำ ให้ชาวโลกได้เห็นในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าในโลกใบนี้นะครับทุกคนจะรู้จัก วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ขออนุญาตขอแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจในนามมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำนะครับรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่สีแสดงความยินดีในโอกาสเปิดฤดูกาลนะครับหมอลำคณะสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับในโอกาสนี้ครับขอมอบช่อดอกไม้ให้กับบอสโจน้ำนะครับ
จ้างเขามาแต่ยังมาตบมืออยู่เบิดคืนเด้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สิตบไม่ห้าว่าจ้างมาเบิ่ง
ขอบคุณอาจารย์ว่อขอบคุณอาจารย์อ้นแล้วก็ขอบคุณนะฮะท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมนะครับ เจ้าของนะครับตั้งด้าน นะครับ ศิลปวัฒนธรรม นะครับ มือนีมานะครับ โอกาสให้ลูกให้หลานนะครับแล้วก็เพิ่นเฮ็ดหนังเลื่อนนะครับ ภาพภาพยนตร์เรื่องพระไม้นะครับ เดือนธันวาคมกสิฉายทั่วประเทศฝากแฟนๆกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ขาดบ่ได้ก็คือ ผู้นำชุมชนนะครับ ท่านฝ่ายปกครองนะฮะเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมทีมงานครับ มารวมกล่าวเปิดงานให้โอวาทนะครับกับลูกกับหลาน นะครับ เจ้าของสถานที่ นำโดยนะครับ ท่านกำนันครับ เชิญครับ ผมมือจะสวดนะครับพี่น้องครับ
ตบมือตบมือบ่กองเชียร์สสให้แต่ตบมือ
ก็เดินนะครับก็ กราบเรียนไปถึง ทีมบริหารนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์